ลูกสาวหล้าหน้าใหญ่มาแล้วค่ะ แต่งหน้าสามชั่วโมง ขึ้นเต้นเทิงเวทีเต้นอยู่สามวิ
ไอ้ยะ
ตื่นเต้นยืนสำรวจเวทีหันซ้ายหันขวา ซ้อมไว้ลูกซ้อมไว้ ให้มันลึงเวทีเดี๋ยวใหญ่มาแม่สิพาไปเดินสายประกวด คว้ามงกุฎ เอามาจักสิบแปดเวทีนี่ <laughs> สิบแปดมงกุฎไปเลย โอ้หยอกเด้อค่ะหยอกลูก นางก็สิเบิ่งกังวลจักหน่อยเนาะจ้ะ แรกแรกแบบว่า คือแต่ขนาดแม่ไปเห็นเวที พอลง อั่น จากรถไปแม่ก็ตื่นเต้นอยู่เดะ โอ้ มันก็งานใหญ่อยู่คนก็หลาย พอนางเห็นเวทีนางก็รู้สึกแบบ เอ๋อเอ๋อจักหน่อยนางก็เบิ่งนางก็สิตื่นเต้นน่ะเนาะ บ่ว่าแต่ลูกตื่นเต้นน่ะพ่อกับแม่ก็ตื่นเต้น ลูกสิเฮ็ดได้บ่ ลูกสิ ลูกสิกล้าบ่ อั่นผู้ไห้ก็ไห้ไห้ออยอยู่ว่าซั้น ออยให้เซาก็บ่เซาจักเทื่อ อั่น บางเทื่อแนมเบิ่งหน้าลูกเจ้าของก็ เออ ก็หลงลูกเจ้าของก็ เออ นางก็น่ารักอยู่นะเพิ่นว่าเดะ นางก็น่ารักคือแม่อยู่เดะล่ะเนาะเพิ่นว่า <laughs> หลงตัวเองแล้วหนึ่งค่ะ ขึ้นเวทีแล้วบัดนี้ พ่อก็ไป พ่อก็ไปรอเชียร์อยู่หน้าเวทีแล้ว แม่ยัง แม่ยังเบิ่งลูกอยู่ข้างหลังเวทีอยู่ พ่อน่ะไปข้างหน้าแล้ว ตื่นเต้นนำลูกก็รอลุ้นว่า นางสิเปลี่ยนท่าบ่ นางสิ อั่น เต้นถูกท่าบ่ ก็ลุ้นนำ ทางล่างน่ะใจสิขาดแล้ว <laughs> งวกซ้ายงวกขวาสำรวจเวทีอยู่หั้นล่ะ <laughs> ยังดีเพื่อนนางแบบว่า อั่น คอยแบบว่าคอยเป็นผู้อันนี้ท่าให้ นางก็ เออ ได้เบิ่งเพื่อน เออ ก็ยังพอได้ เพื่อนเปลี่ยนท่าแล้ว เออ มันต้องถึงสเต็ปต้องเปลี่ยนท่าแล้วจั่งซี้นะ อันนี้ก็ยืนไห้แต่ข้างล่างบ่ทันเซาไห้อยู่นี่ก็ ยืนอยู่ทางหน้าเวทีพร้อม อยากตะโกนขึ้นไปเทิงเวทีว่าเปลี่ยนท่าแหน่ลูก <laughs> บ่เบิ่งหมู่เลยเดะเดี๋ยวนี้ พู้นน่ะ
น้องเลดี้ น้องณณา น้องไมค์ค่ะ น้องน้ำหอม น้องฟางข้าว น้องมัคควีนน้อง
ตบมือให้น้องณณาหน่อยค่ะ เฮ็ดได้ อั่น ส่ำนี้แม่ก็ดีใจคักแล้ว ครั้งแรก อั่น ซ้อมก็บ่ค่อยได้ซ้อมนำหมู่ บ่ค่อยสบาย ไปโรงเรียนอาทิตย์เว้นอาทิตย์ ได้ส่ำนี้แม่ก็ยัง โอ้ อะ ก็ยังดี คันแม่นแม่ขึ้นไปแม่ก็สิตื่นเต้นคือกัน <laughs> ลูกได้ส่ำนี้แม่ก็ดีใจแล้วล่ะ พ่อก็ไปรอรับอยู่ข้างหลัง พ่อนี่ไวคัก ห่างลูกบ่ได้ดอกคุณพ่อน่ะ เสร็จจากเต้นแล้วก็มาเที่ยวงานต่อค่ะ อยู่ในบริเวณนำกันนั่นล่ะ อยู่ใกล้ใกล้กัน นางอยากขึ้นชิงช้าสวรรค์ ก็เลยให้พ่อพาขึ้น บ่เคยได้ขึ้นจักเทื่อ เพิ่งสิได้ออกเที่ยวงานนี่ล่ะ เพราะว่ามันเป็นโควิด มันเป็นโควิดแล้ว แต่น้อยน้อยพาไปลอยกระทงอยู่เทื่อหนึ่งสองเทื่อก็บ่ทันรู้เรื่องหยัง อันนี้ก็เริ่มสิ สิ เริ่มสิรู้แล้วนะ เริ่มอยากเล่นนั่นเล่นนี่ ก่อนหน้านั้นมันก็เป็นโควิดเนาะ บ่มี บ่ค่อยได้มีการจัดงาน คือสิเหื่อ เมื่อย คือสิหิว ปกตินั่นจะบ่ค่อยกินพวกของจั่งซี้ สิกินแต่ข้าวกับทอดไข่กับทอดไก่ ไก่ทอดแหม มื้อนี้คือสิหิวแรง เมื่อย ตื่นเต้นหลาย <laughs> พู้นน่ะคีบตะเกียบพร้อมเดะ <laughs> นางฟ้าหรืออะไรเนี่ย น่ารักจังเลย กินก๋วยเตี๋ยวยังไงให้แม่เอ็นดู พู้นแหล้ว หลงลูกเจ้าของไปแล้ว <laughs> กินไปแม่ก็ลุ้นไปเดะ บัดใดน้อสิคว่ำถ้วย ลูกชิ้นสิเต้นออกจากถ้วยบัดใดน้ออยู่ ลุ้นตามนาง <laughs> พู้นน่ะ <laughs> เบิ่งบัดเพิ่นกิน ก็คือว่าล่ะเนาะ ลูกเรา เราก็หลง เราก็เบิ่งจั่งใดเราก็เบิ่งบ่เบื่อจั่งซี้น่ะแหมจ้ะ เพิ่งสิได้ลูกสาวพร้อม ได้แต่ลูกชายมาสามคนจนเฒ่า บ่คิดว่าสิได้ลูกสาวจนพ่อก็สิห้าสิบแล้ว ก็สิเพิ่งได้มาแยงลูกสาว ก็เลยแบบเอ็นดูจ้ะ <laughs>